เมลอนช่วยกันมอง
ไม่พี่ เอาพี่ตองงั้นพี่ตองไปรับคะแนนปะล่ะ แล้วเดี๋ยวพี่ฟิล์มกลับกับหนูอ่ะ
ในกับโนเนียอยู่ที่ B2 น้ำแผ่น4ที่เป็นเมืองครับ
สุดลูกซองพี่ตอง
B2
พี่ดิวกลับบ้านปะล่ะพี่
โอ้โหชัดเจนรู้เลยว่าใคร
พี่ดิวโอเคกลับบ้านงั้นพี่ตอง
โอเคครับพี่บ้าน พี่บ้านใช่ไหมครับ
ดีๆไปอ่ะ
ชัดเจนครับพี่
อะไรนะครับ
คันนี้
เอกลักษณ์มากครับ
เลย
เนี่ยเดิม
เราจะแอบรถไว้ข้างหลังนะเดี๋ยวเราจะฟาร์มที่นี่กันก่อนกลับบ้าน มาหากระเป๋ากลับบ้านครับ
เมื่อกี้สี่ห้อง
ทำไมผมมีศูนย์นะ
ไม่
ไปเลยครับผมวิ่งเต็มที่ครับบุฟเฟ่ครับ
บุฟเฟ่มาแล้วบุฟเฟ่
วงกลมหน้า engineer ขึ้นมา
โอ้โหบุฟเฟ่ซอมบี้ระเบิดซอมบี้ระเบิด โอ้ย
ตีก่อนพี่ตีก่อนขอพันยาก่อน
อ๋อโอเค
บุฟเฟ่ของแท้
บุฟเฟ่เข้าวิ่งเข้ากันดีวิ่งเข้ากันดีวิ่งเข้ากันดี
บุฟเฟ่ของแท้
รบกวนจับมือหน่อยครับ ชัดเจนครับ สภาพศพแล้วคาดว่าจะตกมาจากชั้นบนนะครับ <laughs> ชั้นลอยแน่นอน <laughs> แน่นอนครับผมด่านฟ้าครับ
แน่นอนที่สุดอีกนิดเดียวคือ
ด่านฟ้าแน่นอนครับ confirm ครับผม ถ้าทางชุบขึ้นมาหน้าขาน่าจะเจ็บนะครับ เราลงนี่หัวลงหรือขาลงครับเมลอนเมลอนนี่ลงมาเร็วมาหายาให้พี่ฟิล์มกันเร็ว
ไหนอะพี่ตรงไหนอะ
ข้างเลยตรงชื่อพี่เนี่ยอันนี้โรงพยาบาล
ผมมือขับรถ
บ้านเราอยู่ไหนอะข้างล่างเหรอ
ต้องข้ามสะพานไปครับแล้วอยู่ทางขวามือ
อ้าวแสดงว่าตอนที่ข้าข้ามมาคือเลยบ้านแล้วใช่ไหม
ข้ามสะพานแล้วอยู่ขวาครับ เข้าป่า
นี่ไม่
ตอนที่ข้าม
แสดงว่าน้าตัวเบามากเลยนะน้ากี่โลน่ะ
77
เอ้าเข้ามาเพื่อโดน
77โล
ยิงไม่โดน ธนูไม่มีลูก ยิงจังเลยยิงไม่โดน
พี่ลองมาดูหนูแล้วพี่จะแบบ
เยอะขนาดนั้นเลยเหรอ
อ่ะพี่มาดู
พันผ้าอยู่พันผ้าอยู่แป๊บนึง เลือดไหลเลือดไหล
เนี่ยพี่เห็นภาพนี้มากเลยอะ
เอาออกมาให้หมดเมลอนล่อมันออกมาล่อมันออกมา เมลอนเหมือนคนติดไฟแดงอะเมลอนบีบแต่แบบนั้นเลยอะ
อ่ะพี่มาดู ว่าที่พี่บอกให้ออกมาให้หมดเนี่ยหมดหรือยัง
เอ้ย
หมดหรือยัง
แฟนคลับเหรอครับ ยังไม่หมดยังไม่หมด
เยอะเลยนะ
พี่ปลุกมาแล้วพี่ปลุกมาแล้วพี่ปลุกมาเพิ่มให้ละเมลอนโอ้ยเมลอนของเมลอนน้องก็ไม่ธรรมดาเนี่ย น้องก็โด่งดังเหมือนพี่เลย ดูของพี่ดูของพี่ดูของพี่ เฮ้ย บอกแล้วพี่ก็ไม่ธรรมดา ทางตรงเนี่ยน้องเหยียบมิดจมไม้ กลับรถ
คือหนูกะให้พี่วิ่งสวนกับหนูอ่ะ
ได้มาพี่วิ่งไปหา
วิ่งมาเลย หนูอยู่เลนขวานะพี่อยู่เลนซ้ายนะ
โอเค ไป1 2 3โอ้โหเรียบร้อย อุ้ยปลาตัวเบลอเลยครับมีข้าวกินแล้วครับ
นี่เป็น
นี่ครับนี่เหยื่อกับปลาครับ
เอาที่พื้นเลยเอาที่พื้นเลย
มันตกไงมันตกไงมันต้องตกไง
คลิกก่อนคลิกก่อน
คลิกปลา
ไม่ติดหรอ
ใส่เหยื่อยังอ่ะ
ต้องมีเหยื่อ
ใช่ใส่เหยื่อยัง
ใส่แล้วใส่แล้วใส่แล้วมันไม่เดี๋ยวเอาใหม่มันคงใกล้ไปแล้ว
เรียกปลาอยู่แป๊บนึง
เรียกปลา
เรียกปลา
เขาเรียกปลายิ้ม
มากินปลาไหมไม่ใช่ กินปลาไหม
เอาไปเลยคุณมะ
มาลองคุณมะ
หนูฉลาด
หนูฉลาด
โอเค
เอ้ย
เขาตก
กินปลาได้ไหม
เรืออยู่ที่พื้น
มา
แค่จะมาร์คเวลา
เรือเสร็จนะครับ ลำแรกครับผม
ไม่ถ้าเรือเสร็จพาแล่นเรือไปเอาของที่เกาะก่อนได้ไหมครับ
หนูตกได้เลยมา
อะไรอ่ะ
อะไร
เอาที่ขอได้ป่ะ
เกม
เออ
ได้นะเราทำหอกนะ
พี่อย่าทำหอกดิวโด
ของเจ๊ของเจ๊
อยู่นะนั่นแหละ อยู่นะอย่าตกใจ
ของเจ๊ค่ะ
ของเจ๊
อยู่นะถึงกับช็อกเลย
หนูก็งงอะไรเป็นม่วงยาว
ไอ้ม่วงๆยาว
หอกดิวโดใช้
หมดเหลืองหมด
ปกครอง
ไปเราไปรวมตัวตรงนู้นดีกว่า
เกือบแล้วเกือบแล้วเกือบแล้ว
อย่าหักนะเจ๊ไม่มีอะไรพกมานะเจ๊กูมีกางเกงตัวเดียวนะเจ๊ตอนนี้
เจ๊ต้องเสียสละบิกินี่ของเจ๊
เฮ้ยโอ้โหไม่ได้เลยนี่ item เด็ดชัดเลยนะคะเนี่ย
ผมรู้แล้วคุณว่ามันลงมาใต้เรือแล้วผลักได้นี่หว่า
ใช่มุดจุดเอ้ยคูมาแก้ผ้าอีกแล้ว
ป๊าป๊า
ทำไมเรือลำนู้นแก้ผ้าทุกคนเลยครับ
หนูไม่มี
เซ็กซี่ค่ะ
โอ้เซ็กซี่
เจ๊สนุกดีค่ะเพลินๆดีค่ะมันถ่ายหนังโป๊ตลอด
อะไรเราทำอะไรกันสนุกเหรอเจ๊
ถ่ายหนังโป๊เลยค่ะ
รูปกัน
มาถ่ายรูปถ่ายรูป
ถ่ายรูปถ่ายรูป
ไป
อ้าวพี่ว่านนี่ชุดถ่ายรูปเหรอครับ
ครับผม
อ๋อชัดเจนครับ
งั้นเราต้องไปชุดถ่ายรูป
ตัวแบบนี้หนูอยากจะทำท่าอย่าปะ
น้าไมเคิลมายังไงครับเนี่ยขับเรือหรือ
กุมขมับ
วิ่ง
เอ้า
วิ่งแบบพี่ตูนครับ
เอาไฟตั้ง
ถ่ายบนเรือถ่ายบนเรือถ่ายบนเรือ
ถ่ายบนเรือถ่ายบนเรือปะปะ
เอายังครับเอายังหนูทำท่ารอเลยนะนั่นน่ะ
โอเค
ใครจะอึใครจะฉี่แล้วพร้อมนะครับ
แป๊บนึงนะครับทำท่าครับทำท่าเลยครับทำท่าครับ
นับยังครับเอาอึเลยจ้า
1 2 3ครับซ้ายมือซ้ายมืออยู่นะทางนี้ทางลงอยู่ทางนี้
เห็ดด้วยเปล่า
ระวังซอมบี้ระเบิดนะน่าจะมีอยู่ปกติจะมีตัวนึง
ใส่แล้ว
ข้างล่างอยู่นะเห็นปะขวามือหน้าทางเข้า
ยิง
ยิงเลย
เราเอาไม้ใส่ประตูได้เลย
โอ๊ยอยู่นะซอมบี้ระเบิดอยู่นะวิ่งถอยอยู่นะอยู่นะวิ่งวิ่งวิ่งน้องวิ่ง
ไม้ที่ตัดเมื่อกี้นะ
อ๋อเนี่ย
ใช่
เฮ้ยอยู่นะยิงหัวโดนด้วยอยู่นะวิ่งอยู่ไหนแล้วอ่ะเอ้าเป็นไรล้มเหรอแป๊บนึง
เราใส่เป่าได้นะ
เดี๋ยวพี่ดึงเดี๋ยวพี่ดึงเมื่อกี้ตุ้มเหรอ
ตุ้ม
โอเคชัดเจน
ยิงนะพี่ยิงนะ
อ๋อตก
พี่ยิง
ไอ้เมาส์มันเร็วมากเลยอะตอนซูมทำไงได้มั่งอะ
ปรับให้มันช้าได้ปรับให้มันช้าได้ภาพปะ
มีหรือมันเป็นเพราะผ้าเล็กแล้วนั่งหนูเฉือนผ้าตัวเองทิ้งก่อน
โอ้ยถอดเสื้อเลยโอเค
อุ้ยหนูเผลอ cancel
เดี๋ยวพี่เชื่อให้เดี๋ยวพี่ผ่าโอเค เดี๋ยวนะกินยานี้บำรุงเลือดพี่พันผ้าให้
หนูพันไปแล้ว
โอเค
โอ้โห
ไหวไหมน่ะเลือดท่วมแล้ว
เมลอน
ไว้
มายืนรอไฟ
พี่
เมลอนเป็นแม่ครัวไง
อ๋อ น้ำหนักอยู่เท่าไหร่แล้วเนี่ย
เดินได้ไหมเดินได้ไหมเป๋ไหม
น่าจะประมาณ103ครับ
กินยาไปเม็ดนึงโอเคแล้วก็มันจะทำให้เลือดเด้งเร็วขึ้นยาเนี้ยเหมือนมีคนมาแล้วเลยอยู่นะ
อ่ะเก็บแล้ว
เก็บเลย
พี่ไปไหนอ่ะ
นี่ข้างๆโอ้มีมาเต็มเลย อยู่นะ
มา
มาแล้วมาแล้วอยู่นะวิ่งอยู่นะวิ่งปีนหิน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  มาแล้ว จะตายคู่ตายคู่แน่เลยเนี่ยแป๊บนึง เยอะเยอะเยอะเกิน
เราจะเจอกันที่บ้านหรือเปล่านะ
เย้ยตีเทเลทับบี้
นี่ขาดอะไร
มีไม้ขาดไม้เยอะเลย
แป๊บนึงแป๊บนึง
ไม้แผ่น28 23 ทับ 28
ลูกหมด
เดี๋ยวไปดู
รบกวนด้วยค่ะ
อ้าวกูขึ้นรถทำไมเนี่ย มีสับสนกับเกมนี้เลยกูจะทำอะไรทำไมมันเอ้ย มึงไม่ทำสองปุ่มให้มันดูง่ายๆวะ
ทำสองปุ่ม
เฮ้ยโหยังเหลืออีก อ้าวเหลือแต่ไม้สั้นกับไม้ยาว
อ๋องั้นไม้น้าเอาไม้สั้นมาเติมเดี๋ยวไม้ยาวมาให้
ล้มเปล่าน่ะล้มแบบล้มจริงป่ะ
พี่จะเหลือเหรอพี่ไม่ทิ้งหนู
พี่อยู่ข้างๆ
พี่ไปไหนแล้วไม่รู้
อยู่นะขวามือเติมน้ำมันหน่อย
เปิดประตูให้หน่อยครับ
เฮ้ยไม่ต้องเติมก็ได้เข้าไปก่อนก็ได้ฟาร์มก่อนแล้วค่อยขากลับค่อยมา
ซ้ายซ้ายนะประตูอยู่ทางซ้าย
เดี๋ยวพี่ลงเคลียร์ให้
หาประตูไม่เจอ ไปตัดไม้ไป
ตัดไม้
ด้วยมีประโยชน์
อันนี้เอาไม้ใหญ่
ได้
วิ่งหาให้ก่อนมีเปล่า เฮ้ยอยู่นะ พี่บอกพี่กำลังวิ่งหาให้ <laughs> เป็นอะไรไหมน้อง ชัดเจนครับ
เกิดใหม่เหรอ
อุ้ยอยู่นะโคตรเยอะเลยซอมบี้ระเบิดซอมบี้เยอะมาก
นี่ใช้แรงงานผู้หญิง
ยูนะบอกพี่บอกแล้วพี่หาให้แป๊บนึง
พี่แป๊บนึงคือหนูไม่ได้ยินเสียงติ๊ดติ๊ดอ่ะ
พี่ก็ไม่ได้ยินเหมือนกัน
เดี๋ยวพี่เพิ่มไฟ พี่เพิ่มไฟ
เสียงตีดตอนที่หนูชนไปแล้วอ่ะ
น้องให้โอกาสพี่วิ่งหานิดนึง
ไม่ใส่
มันก็ hardcore เกินไปครับผม
มานี่หน่อย
ได้ test อะไรนะจะ test ยิงปืนเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋อโอเค
เดี๋ยวพี่ยืนตรงนี้นะ
ได้
ตรงไม้นี้เลยยืนเป็นเพื่อนเดี๋ยวพี่ต้องเกาะแน่นๆนะ
ทำอะไรเนี่ย
ยิงแน่เลย
พี่ยืนตรงไม้ตรงไม้ตรงไม้ก่อนแน่นๆ
ตรงไม้ก่อนแน่
ทำอะไรวะ
ๆนั่นดิ
เอไม่สุกสักทีอ่ะ
มันนึงมืด
อ๋อจะยิงธนูเหรอหรือว่าอะไร
เอ้ย
แล้วมัน
ใช้ยังไงวะ
อ๋อปลา
ใช้
แล้วมันเสียบตัวมันเจ็บปะครูโน๊ตไม่เจ็บใช่
ใน safe zone ไม่เจ็บ
ใช้ไงวะ
ใช้อะไรอ่ะ กด G กด G
เอ้า
ถ้าระเบิดตึ้มดิ ระเบิด ชัดเจน
หลอกมาตุยเหรอ
หลอกมาตุยใช่ระเบิดตายไม่เป็นไร
เฮ้ยหนูได้อันนี้ด้วยได้แต้มมา25แต้มเลย
ได้ดิแต้มพี่นี่แหละโอ้โห
เอาแล้วผมต้องเกิดไหนเนี่ย
เอ้าลุงตายด้วยเหรอ
ตายสิ ชัดเจนดิ
เอาไว้เพื่อน
หนูชุบอยู่
ชุบไม่ได้ตายจริงไม่เป็นไรเลือดจะหมดพอดีโอ้ยจอมีสีแล้ววันนี้เล่นมาทั้งวันเพิ่งจอมีสีเนี่ยแหละ
ลุงกดเตือนหนูพันผ้าให้อยู่
เท
ไป
วิ่งโอ้ย รอดหันหลังทันหันหลังทัน
เรียบร้อยหน้าขาว
ทาแป้งเหรอหน้าขาวเลยลุง
หนูดื้อ
หนูดื้อ
ให้ นี่อีกลูก โอ้โห
เก็บไว้เกลี้ยงคนไหม เก็บไว้เกลี้ยงคนไหมอยู่นะ
มันสวยอ่ะ
มันสวยควันสีม่วง
หนูมองไม่เห็นอะไรเลย
เจียบ
สวัสดีครับศิรวัตร
เฮ้ยวิลลี่วาเมอร์คืออะไรอ่ะ
เราให้น้ำ
ใส่ได้ด้วย
เอ้ยยูนะยูนะใส่ได้เหรอ
หนูใส่ไปแล้ว
เฮ้ยยูนะใช่เหรอ
ใช่
เฮ้ยใส่ได้ได้ไง
ใส่ได้ไง
เอามันใส่ไปแล้วแล้วมันก็หายไปไหนแล้วไม่รู้
ยูนะใส่ไม่ได้
มันอยู่ในกระเป๋าหรือเปล่า
อ่ะหนูใส่วิลลี่
เดี๋ยวมันต้องพังบอกนะ
ใส่ได้เหรอ
ใส่ได้
เฮ้ยรู้สึกไงบ้างตอนใส่
อุ่นๆดี
อุ่นๆดีโอเค
เอามาให้ หนูอยากกินเนื้ออันนี้
ยังไงกันยูนะของหวาน เอ้ยหัวใครอ่ะ
หัวพี่
ถ้างั้นจะต้องพัง
นี่หนูใส่วิลลี่วาเมอร์ด้วย
จริงเหรอ
มันอยู่ตรงไหน
เฮ้ยดีนะมันเซ็นเซอร์ตกใจยูนะใส่ได้ยังไงอ่ะวิลลี่วอร์เมอร์
ไม่รู้อ่ะ
โน้ตก่อนโน้ตหน้าก่อน
เอ้ยใจเย็น ยิงเลยหมดแม็กหมดแม็กเก่งจริงยิงมา
โอเค
อีกแล้ว
ไม่งั้นกูมาไป
เอ้ยยิงจริงว่ะ
เอาไหนบอกพี่บอกว่ามันฆ่าไม่ได้ไง
ตอนแรกนึกว่ามันฆ่าไม่ได้ปกติ safe zone มันฆ่าไม่ได้อ่ะแต่นี่เขาว่าแค่ safe zone raid เฉย
ตัวยู่เลยว่ะ
ๆมันต้องลอง test ได้รู้ไว้ไงรู้ไว้ไงปกติ safe zone จะยิงกันไม่ลด
ตัวครูโน๊ตยู่เลยว่ะ
ยู่เลย
ตัวยู่เลยว่ะ
ได้อาหารอีกแล้ว
ชัดเจน
เราอาจจะมีเพื่อนบ้านเพิ่ม
เห็ดสีเหลืองวิตามินดีใช่ไหมอยากได้
อาจจะเล่น raid 24
เฮ้ยแป๊บนึง นี่ยูนะเห็ดสีเหลืองเขาบอกว่าวิตามินดีสูง เก็บยังไงอ่ะ เก็บได้เฉย
เก็บไม่ได้กินเลย
เฮ้ยกินแล้ว
มันเก็บได้ด้วยเหรอ
เก็บได้ดิ ดีสูงไหม
กินไปแล้ว
ไม่กินไม่ได้อ่ะ เฮ้ยยูนะนักเก็บเห็ด
นั่นนี่หนูเก็บมาให้แล้วพี่กินได้ไหม
ดูดิ มาตอนนี้เราเป็นแก๊งสีเหลืองนะ
นี่ โอ้ยไม่ใส่ชุดคู่กับบอกแล้วเหรอ
ใครบอกว่าวิตามินดีมันเยอะมีแต่วิตามินอะไรวะเนี่ย B9
จริงเหรอ ก็ตายแล้วกินไปแล้วด้วย
วิตามินดีเยอะ
มีเห็ดนี้มีเห็ดนี้เห็ดอะไรไม่รู้
เฮ้ยอย่ากินซีซัวยูนะเดี๋ยวตายใจเย็นน้อง
กินไปแล้ว
กินไปแล้วเหรอ
เนี่ยเห็ดขาวๆ
ขนาดคุ้มห้าหิวคุ้มห้ายังไม่กินเห็ดในป่าซีซัวเลย
อ๋อกินไปแล้วปะ
เขาเหรอโอ้ตายบ้านนี้
แต่แค่วัดดวงว่ามันจะตายหรือไม่ตาย
กินอีกแล้วกินเห็ดอีกแล้ว นี่เห็ดอะไรเนี่ยเห็ดนางฟ้า
ไม่รู้
เห็ดอะไรอ่ะ กินแล้วไม่ตายเหรอ
ไม่
ไม่เคยกินเห็ดเลย
เฮ้ย
ก็เห็นเขาบอกว่ากินแล้วมัน
อันนี้อะไรอ่ะก้อนอะไรอ่ะ
ตายสักที
ไหน เห็ดเหมือนกัน ลูกเบลเลอร์เลย ลูกเท่าหัว
โอ้ยเห็ดสีเหลือง
เออนี่เห็ดสีเหลืองนี่ป่ะ
กิน
เฮ้ยกินทุกเห็ดเลยเหรอ
กิน
เฮ้ยเดี๋ยวระวังช็อก มีพิษหรือเปล่า เฮ้ยกินใหญ่เลย
กินไปแล้ว
ไหนเราจะเป็นอะไรละเราอย่าเป็นคนเดียวเก็บ
วิตามินดีเพิ่มแต่ไม่รู้อันไหน
เห็ดสีเหลืองเหรอ
เพิ่มแล้วแต่ว่าไม่รู้อันไหนอ่ะ มันเพิ่ม
กินทุกเห็ดเลยเหรอ
มันเพิ่มมา 1%
เฮ้ย
อันนี้เห็ดอะไรอะใหญ่จัง
มีเห็ดอีกแล้วเหรอเฮ้ยอุ้ยอ้วกแล้วเอาแล้วอยู่นะตาย เฮ้ย
อ้วกเสร็จ
อาการเป็นไงบ้างครับ
กินต่อดีวะรออะไร
เฮ้ยกินต่อด้วย อันนี้เห็ดสีขาวอยู่นะ ที่เรียนมาเขาบอกว่าเห็ดสีขาวกินได้
จริงเหรอ
เออเขาบอกว่าเห็ดสี
โนกิน
กินมันทุกเห็ดแล้วเนี่ยในร่างกาย
หนูเจอเห็ดสีเหลืองแบบใหม่
ได้แล้วได้เห็ดสีเหลืองมาเหมือนกันอยู่นะเอาเห็ดมาแบ่งกันเร็ว มันเป็นมาริโอไงวะเนี่ย
เดี๋ยวหนูเก็บไปเยอะๆเลย
เก็บเผื่อคนที่บ้าน พี่ว่าอันนี้มีพิษชัวร์อยู่นะ
ป่านี้มีเห็ดเยอะมากเลย
ดูนี่นะอันเนี้ยไม่น่ากินอันนี้คือ เห็ดรสสตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่
ใช่มาดู
จริงเหรอ
จริงจริงมาดู หน้าตามสตรอเบอรี่มากเลยอะแต่เหมือนกับ ที่เรียนมาเขาบอกว่าอย่าไปกิน
ใช่เหรอไหนหนูกำลังไป
เนี่ยเห็ดรสสตรอเบอรี่
น่าจะอร่อย
รสสตรอเบอรี่ป่ะ
น่าจะอร่อย
เฮ้ยเอาจริงเหรอ เฮ้ย
น่าจะหวาน
เป็นไงรสชาติ
มันก็คือเห็ด
โอ้ก็คือเห็ด
พี่กินดิพี่กิน
โอเค
ก็คือเห็ดอะ
ต้องกินด้วยใช่ไหมได้เห็ดร่วมสาบานได้ครับ จะกินตามป้าขับรถกลับบ้าน
ช่วยแป๊บนึงดิ ได้ ยังได้ไม่ครบรถเลย
ได้ไม่ครบรถเลยหนูไปหาหมอ6 โมงเช้า
วิตามินดีหนู 33% แล้วชีวิตหนูดีขึ้นเยอะเลยจากการกินเห็ด
โอเค
หนูต้องกินรัวๆหาก่อน
โอเคครับหาเห็ดกลับบ้านครับมาริโอครับงานนี้
มีเห็ดรสช็อกโกแลตไหม
ว่าแต่รถเราอยู่ไหนเนี่ยตอนเนี้ย
นั่นดิ นะ I need to defecate คืออะไรอ่ะ เฮ้ยพี่หนูเหมือนหนูจะต้องอื้อแล้วพี่มาลุ้นกัน
โอเคเดี๋ยวพี่ไปนั่งดูน้องอื้อได้ครับ
พี่มันขึ้นว่าอะไรอ่ะคือตอนไหนถึงจะอื้อได้อ่ะ
เนี่ยกินอีกนิดนึงจะอื้อแล้วเนี่ยมันจะไม่ไหวละเลยเหรอ
ตัวบิดแล้วหนู
บิดแล้วบิดแล้วอุ้ยเอามืออุดตูดแล้วอยู่นะอยู่นะ
หนูต้อง
มือถือเห็ด เอาเนี่ยเรียบร้อยเรียบร้อยถอนแล้วถอนแล้ว
ท้องต้องมา
ถอนแล้วโอเค ปึ๊บ เป่ง เอ้ย เป่งเข้า เป่ง นั่นแหละ เอ้ยได้โซดากระป๋อง
พี่กินให้หนูโดนหน่อย
เอ้ยโซดา0%กินไม่ได้หมดป๋องแล้วอะกระป๋องเปล่าอะ
อะไรวะเนี่ย
กระป๋องเปล่า
อะไรวะเนี่ยไม่ภูมิใจเลย
โอ้ยถ้าเป็นพี่อือนะพี่อือได้ช็อกโกแลตบาร์นะบอกก่อน
จริงเหรอเนี่ย
เออ
ได้ยัง
จะใกล้ละใกล้ละนิดนึง ของพี่108%เดี๋ยวพี่อื้อให้ดูแป๊บนึง
ได้เลย
ได้เลยได้เลยพี่กินเห็ดแป๊บ
โอเค โอ้ยพี่หนูกลับมา59%เดี๋ยวหนูต้องไปไล่กินเห็ดต่อเผื่อมัน
โอเคกินเห็ดต่อก็ได้อื้อ ได้เลยได้เลยได้เลย ว่าแต่เราจะไม่หารถจริงเหรอ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวสักวันหนึ่งเราก็เจอ
โอเค อยู่ในป่านี่แหละมั่นใจ
โอ้จำทางได้อยู่หนูเชื่อ
ได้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 
แล้วนี่เห็ดก้อน
เฮ้ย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 อันนี้อ้วกอันนี้อ้วก Oh no รอเห็ดย่อยแป๊บ ลงในกระเพาะละลงในกระเพาะละ
กินต่อ
กินต่ออีกเหรอ โอเคโอเคได้ครับ เห็ดย่อยเร็วเห็ดย่อยเร็ว แล้ว กลับบ้านไง กินอีกแล้วเหรอ ได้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 พี่กินตามครับ ซัดอยู่ซัดอยู่113แล้ว ต้องขี้อีกโอเค มามามา โหลูกนั้นลูกใหญ่จังเลยอ่ะ
ไม่รู้หนูไปเก็บมาได้เหมือนหิมะเลยลูกนี้
เฮ้ย
โอ้เป็นรูปหลังหนูเลยโอ้
ไม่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 โอ้ใจเย็นเย็นใจเย็นเย็น
ช่วย
โอ้ย
พี่เป็นอะไรหนูสงสัยต้องเต้นให้มันย่อยสักหน่อยละ
อ๋อเต้นนิดนึงใช่ไหมลงไปในกระเพาะใช่ไหมได้ได้ได้ ซึบซึบ
ได้เลย
นี่แหละ ท่าไหนท่าไหน
หมุนมาที
หมุนมาที
disco spin
disco spin จัดไปได้เลยน้อง
3
เอาหมุนอีกทีหนึ่ง แป๊บหนึ่งหา disco spin ก่อนโอเค เจอแล้ว เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
อยู่ที่ไหน
หนึ่ง สองหนึ่ง ฮึบ ต้องแบบนี้สิ
เอาบนสุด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 
บนสุดบนสุดจัดไปสาม
แป๊บนึงหาหน้าให้ตรงก่อนอันนี้น่าจะสวย
โอเค
3 2
หนึ่ง
หนึ่ง หนูลืมกด3
2 1
ก็เท่
หารถไม่เจอครับรถหลงอยู่ในป่า
พี่ปวดขี้ยังพี่ปวดขี้ยังเฮ้ยหนูจะปวดขี้อีกรอบนึงแล้วนะหนู83กินต่อกินต่อ
120 120
พี่ตัวบิดแล้วพี่ตัวบิดแล้วพี่ตัวบิด
บิดแล้ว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 
ไปช่วยตัดไม้เหรอตัดไม้กัน
อ่ะไป
โอเคบิดแล้วบิดแล้วบิดแล้ว
เอาคันไหนไป
คันแดงสำหรับตัดไม้กระบะคันแดง
ไม่ไหวจะมา
โอเคแป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวเอาเลื่อยก่อนแป๊บนึง
ย่ออยู่ย่ออยู่ย่ออยู่
เลื่อยน่าจะอยู่ในคันแดงนะ
เห็ดอยู่ในท้องเต็มเปี่ยม
เดี๋ยวหนูเจอเห็ดเพิ่มแป๊บนึง
โอเคโอเคเก็บเห็ดเก็บเห็ด
อ๋อนี่
กินเห็ดกันกินเห็ดกันเอาให้หมดป่าเลย
เร็วพี่ผมอยากไปฟาร์มแล้วพี่โน้ต
มีไหมอยู่
หารถไม่เจออ่ะนี่นะช่วยกันหารถหน่อย
หลุดโอ้
ขับไปให้เดี๋ยวขับไปให้
แบตมันหมดหรือเปล่า
ใช่
สวยพี่ชาย
โอเคนี่แหละอันนี้แหละวิตามินดีเยอะวิตามินดีเยอะ
จริงเหรอจริงเหรอได้
ใช่อันเนี้ยใต้ซอมบี้เนี่ยเห็ดอยู่กับซอมบี้เนี่ย
พี่เก็บได้ไหมพี่เก็บได้ไหม เก็บได้เปล่าไม่เก็บไม่ได้เดี๋ยวหนูเก็บให้
ได้เอาซอมบี้ออกก่อน
รถเราโอ้
โอเคโอเค
เอาอีกไหมไม้อะจะไปตัด
มันต้องเอากันข้างหลังเอาบ้านหลังใหญ่ๆ
อยู่ข้างหน้าหนูต้องไปเอาก่อน
ไหนเห็ดโอเคเก็บเห็ดเก็บเห็ด รถหายอ่ะ
นี่ทางนี้หนูจำได้พี่
โอเคโอเคตามมาตามมาตามไปตามไปเดี๋ยวพี่ตามเดี๋ยวพี่ตาม
นี่ไงหนูบอกแล้ว
โอ้ยซอมบี้ เออ
คอมโบคอมโบ
ความสามัคคีพี่น้อง
อย่า
ตัวหนึ่งตัวหนึ่ง เอ้ย ซอมบี้ดำดิน เมื่อตาหัวเอ้ย
<laughs>
นี่เรียบร้อย เห็นแถวนี้นะ
พี่หนูจะปวดขี้อีกรอบนึงแล้วหนู94 เปอร์แล้ว
พี่ไกลละพี่ไกลละ
นี่เห็ดหนูเก็บให้หนูเก็บให้
โอเคโอเคเฮ้ยอยู่นะนักเก็บเห็ดในตำนานเลยเนี่ย
อันนี้นี่กิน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 
แบ่งกันแบ่งกันได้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  ใกล้ละใกล้ละนี่บนนี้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  บิดละบิดละบิดละ135ละ135ขยับขยับเดี๋ยวต้องโยกย้ายก่อนโยกย้ายก่อน
เฮ้ยเห็ดข้างหน้าเอาก่อน
โยกย้ายโยกย้ายแล้วโยกย้ายแล้ว อึบอึบอึบลงแล้วลงแล้วเอาแล้วเอาแล้วจ้าครับจ้าละจ้าละจ้าละไอ้นี่ละ ดีพีเคละดีพีเคละ
หนูดูหนูดูหนูดู
ได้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  คำนึงน่าจะไปละคำนึงจะล่วงละ รอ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  เดี๋ยวจะได้แม็กปืน
เขียวแล้วหนูดีสุด
ๆเฮ้ยพี่เขียว ทุกช่องละ
หนูเอิร์ดหนู97 เปอร์แล้ว
โยกโยก
นั่นนะท่าไหนดีท่าไหนดี
ท่าไหนท่าไหนเลือกเลยเลือกเลย
เอาอันนี้แจ็คเกอร์แจ็คเกอร์ขวาล่าง
ขวาล่างขวาล่างแจ็คเกอร์โอเคพร้อมหนึ่ง
อ่ะพี่นับพี่นับ
หนึ่งสองสาม มาแล้วโยกโยก
สเต็ปตีสเต็ป
โตสเต็ป
กันนะพี่ชาย
แน่นอนเลยน้องรัก ชึบชึบเอ้ย นี่แหละใช่เลย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เอ้ย
สรุปแล้วเห็ดพิษไม่มีจริง
เออเห็ดพิษไม่มีจริงกินแล้วไม่เมาจัดไป พี่ไกลแล้วพี่ไกลแล้ว
ผลทดสอบของพวกเราสองคนเห็ดพิษไม่มีจริง
144 144ย่อยย่อยย่อยโดดอยู่โดดให้มันลง
หนูจูพี่จะจูรูดยัง
จ้าแล้วจ้าแล้วจ้าแล้ว โดดอยู่โดดอยู่ให้มันลงมา ไหลไหลอื้ออื้อขย้อนขย้อนอยู่ให้มันลงมาลำไส้อยู่ นี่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 เห็ดนี่เห็ดนี่เห็ดเจงสองอันเจงสองอัน
มันเพิ่ง
เห็ดเหลืองเห็ดเหลือง
มันเพิ่งงอก
มึงงอกมึงงอกดึงเลยดึงเลยเด็ดเด็ด
อ๋ออันนี้เก็บไม่ได้ไม่รู้ทำไม
อ๋อเหรอ น่าจะไกลน่าจะไกลแล้วน่าจะไกลแล้วอีกนิดนึงอีกนิดนึง
อุ้ยไม่หนูเป็นไรไม่รู้อยู่นี่หนูก็ก้มลงมา
เฮ้ยอื้อแล้ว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  เอาแล้วเอาแล้วโอ้ย เอ้ยกินอะไรเข้าไปอ่ะำเป็นน้ำท้องเสีย
เป็นน้ นี่มันเป็นน้ำเอาไม่มีของเลยทีนี้
โอ้ยหมด หมดไส้หมดพุง ไม่น่าเดี๋ยวรอพี่รอพี่รอพี่ แป๊บนึงต้องขย้อนแป๊บนึง
หนูได้ของแล้
เอ้ยเชื่อ โดดอยู่โดดอยู่แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง153%ละ เดี๋ยวต้องโยกย้ายโยกย้ายก่อนโยกย้ายก่อน
งูสา
ขยับขยับเอาให้มันออกมา
พี่ชายพี่ต้องขี้ออกมาให้สุดยอดเลย
เดี๋ยวพี่ขี้ให้น้องแป๊บหนึ่งรอขี้พี่แป๊บมาแล้ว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  มันมาแล้วมันมาแล้ว สุดพลังเอ้ย มาเป็นก้อน หมดแล้วเหรอ
อ้าว แล้วไหนของอ่ะ
ไม่ออกอ่ะ เอ้ย เรียบร้อยไม่ออกต้องรอลุ้นครั้งหน้า
จบเลย
จบเลยอุตส่าห์กินเหตุกันกลับบ้านดีกว่า
โอ้พี่ช่วยหนูด้วยหนูเป็นลมหนูเป็นลมหนูสลบไปแล้วพี่ช่วยหนูด้วย
อยู่ไหนอ่ะ
หนูอยู่ข้างนอกหนูออกมาไล่ซอมบี้แล้วหนูเป็นลมเฉยเลยสงสัยหนูไม่สบาย
เอ้ย
โอ้ my god หนูสลบไปแล้วอ่ะ
กินเห็ดมากเหรอ ไหน ผมวิ่งออกมาไกลซะด้วย สลบไปแล้วเหรอเฮ้ย ลมไหมน่ะ
พี่ช่วยด้วย
พี่มาแล้วเอาพี่มาแล้ว ตื่นตื่น ระเบิด ระเบิดระเบิดว่าแล้ว เราลืมกันแล้วเหรอพี่น้อง
ตาย
ตายคู่เหรอ ตายขึ้นรถไปหา
เมื่อกี้หนูโดนอะไรว่าทำไมหนูตาย
ถ้าชอบถ้าถูกใจอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนได้ทั้งทาง Facebook และทาง YouTube นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ